สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
พี่ไม่โอเคเลยค่ะป้าเข้ามาในห้องแล้วก็มายุ่งกับของของหนู
พี่ ป้าทำเลยค่ะป้าไม่ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้น้องๆพูดทีละคนสิครับจะใส่ร้ายอะไรป้าเขาอีกเนี่ยฮะ
โอ้โหยังไม่ทันจะฟังความจากพวกหนูพี่แช่เอ้ยคุณแช่เนี่ยก็เข้าข้างป้าเขาแล้วเหรอคะ แต่เรื่องที่หนูจะเล่าต่อไปนี้นะหนูรับประกันว่าไม่ใช่เรื่องของการใส่ร้ายป้ายสี
อ่ะมีอะไรก็รีบว่ามา
เริ่มเรื่องที่ขยะเลยนะคะ ขยะเนี่ยเต็มหน้าห้องไปหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วป้าเนี่ยนะคะ ก็ไม่ยอมทำความสะอาดค่ะ ปล่อยให้ขยะเนี่ยนะคะรกเต็มหน้าห้องพวกหนูไปหมดเลยค่ะ พวกหนูเนี่ยเวียนหัวจะตายแล้วค่ะ
ใช่ค่ะคุณแช่อุตส่าห์จ้างป้ามาอุตส่าห์ไว้ใจป้าแต่ป้ากลับมาทำแบบนี้คุณแช่ต้องจัดการเรื่องนี้นะคะไม่อย่างนั้นน่ะพวกหนูอะ ไม่ยอมค่ะ
ใช่
ไม่ยอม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 
ไม่ยอมไม่ยอม
พอเธอพอเธออีเย็นอีสาดาวพระศุกร์เว้ยโอ้โหน้องๆนี่
ไม่ยอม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 
หลุดมาจากละครหลังข่าวกันหรือไงเนี่ยฮะเออป้าครับมันจริงอย่างที่น้องๆเขาว่าหรือเปล่าว่าป้าไม่ยอมไปเก็บขยะนะครับ
จริงค่ะ
อ้าว
แต่ว่า ป้าไปหาหมอนะคะไม่ได้มีเจตนาจะอู้งานเลยค่ะ
อย่าเชื่อค่ะคุณแช่ ตอนนั้นที่ฉันรู้มาว่ามันมีละครตอนบ่ายค่ะ
ใช่ค่ะ แถมเป็นตอนอวสานด้วยนะคะ
จริงเหรอครับป้า ถ้าป้าไม่ตอบอย่างเงี้ยผมคงต้องไล่ป้าออกอะครับ
ช้าก่อนค่ะ คือป้าไปหาหมอจริงๆนะคะ ตอนที่ป้าไปหาหมอเนี่ยก็มีคนส่งคลิปนี้มาให้ดูค่ะ
นี่ฉันไม่ได้มาช่วยเก็บฉันเอามาโปรยต่างหาก
นี่พวกน้องนี่
โปรยโปรยทำไมอ่ะ โอ้โหฝ้ายสมแล้วเนี่ยที่ป้าด่าว่าแกเรียนมาซะสูง เอามาโปรยให้ป้าเก็บไงเก็บจนเอวเคล็ดนะจะได้เลิกยุ่งกับพวกเราสักที เออดีดีดี มันเป็นการเข้าใจผิดค่ะ เข้าใจผิดชัวร์ๆอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ พวกหนูอะเข้าใจป้าผิด แต่ว่าเพื่อความสบายใจของพวกหนู ป้าจะเป็นฝ่ายไปเองก็ได้ค่ะ
โอ้ป้าครับป้า ป้าครับป้าจ๋า ป้าไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแล้วจ้ะป้าอยู่ที่นี่ ส่วนพวกเธอ พี่จะไม่อนุโลมให้อีกต่อไป พวกเธอจะต้องโดนลงโทษ
คุณแม่คะอย่าไปลงโทษน้องๆเลยนะคะ ลงโทษป้าเถอะค่ะ
โถป้า
ลงโทษป้าเลย
เธอเห็นไหมเธอเห็นความดีของป้าที่มีต่อเธอไหม
ฉันบอกพวกแกแล้วเห็นไหมว่าอย่าทำดูดิโดนใช้ขัดห้องน้ำทั้งหอเลยเนี่ย
เจ็บใจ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 
เอางี้ไหมอยากตบป้าเขาไหม
จะบ้าเหรอ
หืม ฉันเหนื่อยแล้วนะแก ไม่เอาแล้วอ่ะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย นั่งอ่ะดูตามาตาเรือซะบ้างสิ
ป้ามายังไงเนี่ยป้าเข้ามาอยู่ในห้องได้ไงนะ
ก็ใครก็ไม่รู้พี่เลนไงเปิดน้ำไว้ไงแล้วมันก็ไหล ลงไปถึงห้องป้าป้าก็เลยนอนไม่ได้เนี่ยดีนะที่คุณแช่ให้ป้ามานอนที่นี่ แต่ถ้า ถ้าพวกหนูอ่ะ ไม่เต็มใจให้ป้านอน ป้าออกไปนอนกับหมาหน้าหอก็ได้
ให้เขานอนเถอะให้เขานอนเถอะ ป้าคะป้าคะป้าป้าป้าคะคือเอ่อมีเพื่อนหนูคนนึงอะค่ะวันนี้เขาไม่ได้นอนที่ห้องอะค่ะยังไงป้านอนเตียงเพื่อนหนูก็ได้ค่ะ
จริงเหรอลูก
ค่ะ
ให้ป้านอนได้ใช่ไหม
ค่ะ
อืม ไม่ใช่ว่าดึกๆอ่ะจะมีใครมาดักตบป้านะ
โอ้ยไม่มีแล้วค่ะใครจะไปคิดอย่างนั้นคะนอนได้ตามสบายเลยค่ะ
จริงเหรอลูก
ค่ะ
เด็กไทยนี่ต้องอย่างนี้มีน้ำใจน่ารักน่าเอ็นดู ครีมอะไรอ่ะให้ป้ายืมหน่อยนะ อุ้ยมันอะไรกันล่ะเนี่ยไหนดู
ฉันว่านะ
อื
ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
ม ทำไมมันกลิ่นตุ่ๆเงี้ย ตาย นี่ซื้อตลาดนัดใช่ไหม อะไรเนี่ยพ่อแม่ก็ส่งเงินมาให้ไม่ใช่เหรอเอาเงินไปเที่ยวหมดละสิแทนที่จะมาซื้อของใช้ดีๆฮะแล้วเห็นไปเดินเดินเดินในห้างไม่ได้ซื้อแล้วไง
ขนาดทำท่าเหมือนในรูปแล้ว ก็ยังนึกไม่ออกเลยว่ากำไลหายไปไหน
ทางนี้เลยครับน้องการ มาเลยครับนี่วางไว้บนโต๊ะนั่นเลยครับน้องการครับเชิญครับ
ครับครับครับ ชุดใหญ่เลยเนี่ย
ลาภปากแล้วเดี๋ยวน้องกันนะก็ออกบิลค่าอาหารทั้งหมดเนี่ยในนามอาจารย์นบนะครับ
โหพี่แช่แต่ผมว่ามันมันไม่ถูกต้องนะครับพี่
เฮ้ยใครไม่แช่ พี่เนี่ยเป็นผู้รักษาการผู้ดูแลหอใครแช่อยากโดนปลดเลยไงอย่าไล่ออกเลยไปได้แล้ว
โอ้ โอ้ โอ้ใช้อำนาจเนาะ
ไปไหนวะ ซอสไปไหนวะเนี่ย อ้าวเฮ้ยไอ้เกา มาทำอะไรในห้องนี้วะเนี่ยนี่ต้องโทรรายงานอาจารย์นบ
อย่าพี่ ถ้าพี่ฟ้องอาจารย์นบแล้วผมก็จะฟ้องเหมือนกัน ว่าพี่เอางบหอมาใช้
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆไอ้น้องใจเย็น ใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอางี้ดีกว่าพี่คิดอะไรออกแล้ว เราค่อยๆวางพร้อมๆกันเฮ้ยเอาไหมล่ะค่อยๆวางอย่าตุกติกนะเว้ยหนึ่งสองสาม เฮ้ย โอ้ยค่อยๆเฮ้ย ค่อยๆ
ผมมาดีพี่ผมแค่มาหาของเฉย
ของอะไรวะ
ก็กำไรโดนัทเลยดิพี่ผมหาที่นี่ก็แล้วหาหน้าหอก็แล้วพี่ยังไม่เจอเลยอ่ะ
โอ้ยน้องเก่าหาไม่เจอแล้วละมั้งพี่เพิ่งให้แม่บ้านเนี่ยมาทำความสะอาดชุดใหญ่เลยอ่ะแม่บ้านคงทิ้งไปแล้วมั้ง บ้าเหรอตัวเธอจะเอาไปทัศน
ไปนอนแล้วสักทีคนอื่นก็จะได้ดูทีวีมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว อือหือทำไมหัวเหม็นเงี้ยไม่ได้สระผมแล้วสิไปสระเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ยแต่เดี๋ยวซีรีส์หนูจะมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวซีรีส์อะไร ไปสระผมเป็นผู้หญิงอะไรหัวเหม็นไปเดี๋ยวนี้เลยไปสระผมอ้ายตายแล้ว เด็กพวกนี้นี่ไม่ไหว ทำอะไรล่ะเนี่ย
คะ เออตัดเล็บค่ะ
ไม่มีใครบอกเหรอว่าเขาห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน
เอ่อ ทำไมตัดเล็บตอนคืนไม่ได้อะคะ
โบราณเขาถือมันไม่ดี ไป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 นอนได้แล้วไป
ไม่ดีค่ะ
อืม
ขอหวีผมก่อนแล้วนะ
เฮ้ยคะผมก็ห้ามหวี เขาห้ามหวีผมตอนกลางคืนหน้ากระจก ไม่งั้นจะเห็นเนื้อคู่ แล้วเราเป็นเด็กเป็นเล็กจะมายุ่งอะไรกับเรื่องผู้ชายโน่นไปโฟกัสเรื่องเรียนนู่นไปไปนอน
นอนนอนนอนค่ะค่ะนอน
ไปนอนเลย
นอน
โอ้ยเด็กสมัยนี้ยังไง
เฮ้ยฮัลโหล อ๋อเลคเชอร์วันนี้เหรอเออเออจดไว้จดไว้ จะเอาใช่ปะ ได้ได้เดี๋ยวเอาลงไปให้เดี๋ยวเอาลงไปให้
เดี๋ยวจะไปไหนนี่มันดึกดื่นค่ำคืนแล้วไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยไปนอน ฮัลโหล ก๊อฟอะไม่อยู่พรุ่งนี้ค่อยโทรมาใหม่แค่นี้นะ
เออเออใจใจใจเย็นก่อนนะก๊อฟไปนอนดีกว่าฉันว่าไปนอนเลย ค่ะนอนค่ะนอนแล้วค่ะป้า
เฮ้ยไอเด็กพวกนี้นี่ถ้าป้าไม่อยู่เนี่ยใครจะดูแล
ไปนอน
โอ้ย ชายแล้วแทนที่จะ
นี่
ฮะ
ป้าหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ดิตื่นมาก็ไม่เห็นแล้วอ่ะ เฮ้ย ฝ้ายซื้อข้าวมาให้เหรอ มีโน้ตด้วย กินกันนะหนูป้าซื้อมาฝากมื้อเช้าสำคัญที่สุด
จริงๆแล้วป้าเป็นคนดีนะเนี่ย
นั่นดิปากร้ายแต่ใจดีคิดถึงแม่ขึ้นมาเลยวะ
แม่ฉันก็เป็นไงเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปจ่ายเงินค่าหอด้วย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยเงินค่าหอหายอ่ะ
เฮ้ยหล่นเปล่าเฮ้ย
เมื่อคืนฉันใส่ไว้ในกระเป๋า
เฮ้ย
เฮ้ยไหนอ่ะ
แก หรือป้าเอาไปวะ
ช่วงเกล็ดกรุ๊ปเลือด ยามแช่ หนุ่มกรุ๊ปโอ บ้าอำนาจ ชาวกรุ๊ปโอ นอกจากจะดังแล้วเหลิง ยังเป็นกรุ๊ปที่พอมีอำนาจก็มักจะบ้าอำนาจ ใช้อำนาจเกินตัวอีกด้วยฝ้ายสาวกรุ๊ป เอ ควบคุมสถานการณ์ได้ดี ชาวกรุ๊ป เอ พื้นฐานเป็นคนใจเย็น เวลามีปัญหาจึงมักเป็นกรุ๊ปที่คอยห้ามทับ ไม่ให้คนรอบข้างทะเลาะกันเป็นประจำ
ป้าก็เป็นคนขโมยเงินหนูไปแน่ๆเลยอ่ะบอกแล้วว่าป้าเป็นคนไม่ดีอ่ะ
เอาเงินคืนเด็กๆเดี๋ยวนี้ เงินที่ขโมยไปอ่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ